ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
ปภ.เผยสถิติอุบัติเหตุ 10 วันอันตรายรวม 4 วัน เกิดอุบัติเหตุ 1,134 ครั้ง เสียชีวิต 175 คน ยอดสะสมสูงสุดอยู่ที่กรุงเทพมหานครและนนทบุรีค่ะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นายภาสกรบุญยลักษณ์ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมด้วยพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เป็นประธานการประชุมศูนย์อำนวยการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 และแถลงผลการดำเนินงานของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 ข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นวันที่ 4 ของการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ด้านอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ระบุค่ะว่า ตัวเลขในภาพรวมของการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 ในช่วงครึ่งทางของ 10 วันอันตราย ถือว่ามีสถิติที่ลดลงจากปีก่อนอย่างน่าพอใจค่ะทั้งนี้วันนี้ถือเป็นวันจัดงานเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซึ่งประชาชนจะมีการฉลองกับครอบครัวและเพื่อนฝูง รวมถึงเฉลิมฉลองกันตามสถานที่จัดงานปีใหม่ ซึ่งอาจเพิ่มปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนน จากการดื่มแล้วขับ ดังนั้นค่ะ เจ้าหน้าที่ตามจุดตรวจต่างๆ ทั้งตำรวจรวมไปถึงภาคีเครือข่าย ต้องทำงานอย่างหนักในการดูแลพี่น้องประชาชนให้มีความปลอดภัยค่ะทั้งนี้ยังได้มีการเน้นย้ำไปทางจังหวัด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้เข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมาย และการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ที่สุด รวมไปถึงการกำชับข้อสังเกต เน้นย้ำในจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุใหญ่ ได้มีการเชิญผู้แทนจังหวัดมาพูดคุยถึงสาเหตุ และรับข้อสังเกตของคณะกรรมการไปดำเนินการต่อไปค่ะ ด้านพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เปิดเผยเพิ่มเติมค่ะว่าสำหรับช่วงของการเฉลิมฉลองส่งท้ายปีใหม่นี้ ได้มีการสั่งการให้สถานีตำรวจทุกแห่งทั่วประเทศ โดยเฉพาะจังหวัดต่างๆ ลงไปในพื้นที่ที่มีการจัดงาน โดยจะมีการตรวจและควบคุม ไม่ให้มีผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จนเกินขนาด ขับขี่รถในการเดินทาง เพื่อป้องกันความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้แล้วค่ะ จากสาเหตุของการเสียชีวิตในช่วง 4 วันที่ผ่านมาพบว่าเกิดจากการขับรถเร็วเกินกำหนด โดยที่ไม่ได้สวมใส่หมวกนิรภัย และส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นเยาวชน ดังนั้นค่ะจึงต้องเพิ่มความเข้มในการดูแล โดยมีมาตรการเปลี่ยนจุดจับเป็นจุดแจก ซึ่งจะมีการนำหมวกกันน็อกลงไปในพื้นที่ เพื่อแจกให้เยาวชนได้สวมหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัย ซึ่งหากสามารถดำเนินมาตรการได้ตามที่คณะกรรมการกำหนด คาดว่าในช่วง 10 วันนี้จะสามารถควบคุมและลดการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ สำหรับการสรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมค่ะในช่วง 4 วันของการรณรงค์ 27-30 ธันวาคม 2567 ทั่วประเทศเกิดอุบัติเหตุรวม 1,134 ครั้ง ผู้บาดเจ็บรวม 1,109 คน ผู้เสียชีวิตรวม 175 คน จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขณะที่จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่ กรุงเทพมหานครและนนทบุรี จังหวัดละ 9 คนค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th